สวัสดีจ้า มาจะมาลุ้นฮานอยของวันที่ 4 กันจ้า ตรวจของวันที่ 3 ก่อนเนาะพี่น้อง ไปได้สามนอย พิเศษเพิ่นออก 477 กับ 56 ว่าซั่น เขาวิ่งรูดที่ 7 แล้วจ้ะเด้อ 56 ตรงนี้เนาะ ของแม่มิลาเป็น 65 ตรงนี้แล้วจ้ะ ของปกติไปเข้าอยู่พิเศษเนาะจ้ะเนาะ เป็น 5 เป็น 65 ของเพิ่นออก 56 77 เป็นตัวนี้จ้ะ วิ่งรูดที่ 7 เนาะจ้ะเนาะ แต่ที่จริงแล้วเอาแม่มิลาเว้าในคลิปเนาะ จะเอาตัวนี้ ตัวนี้มาวางไว้หม่องนี้ไว้วิ่งรูด มาเข้าเซ้ยพี่น้องนี่ 4 ทั้งบน 4 ทั้งล่างนี่ มื้อนี้เฮาบ่ต้องพลาดมันมื้อนี้ แม่มิลาก็ฝืนเนาะ เอา 9 กับ 7 ไปลงไว้ แทนที่จะเอา 4 ลงไว้ แต่ว่าก็เข้า 9 อยู่เนาะ เข้า 7 อยู่ เข้าวิ่งรูดที่ 9 เข้าวิ่งรูดที่ 7 อยู่ตรงนี้เนาะ ปกติ 194 กับ 34 94 ของแม่มิลาปกติตรงแล้วจ้ะเด้อ สูตรล่างไปเข้าอยู่บนเพิ่น 94 ว่าซั่น ของแม่มิลาเป็น 49 ว่าซั่น 34 บ่มีเนาะ 94 แต่ว่าจุดนี้เขาได้กินขนม แม่มิลาก็ดีใจ เขาวิ่งรูดที่ 9 ตรงนี้ VIP 575 กับ 26 พะนะ ตรงนี้นะจ๊ะ ปกติไปเข้าอยู่ VIP 75 ตรงนี้ เข้าแต่ตัวนี้ เข้าตัวนี้เนาะจ้ะเนาะ ฝืนเอา 9 กับ 7 มาใส่แทนที่สิเอานี่ 4 อยู่หม่องนี้ เอามาวางไว้หม่องนี้ทุกครั้ง มื้อนี้เฮาบ่ต้องฝืนจากอันนี้เนาะ พี่น้องว่าบ่ เลขออก 77 เฮามาลุ้น 0 หลัก 10 บ่ แต่ว่าเลขบ่ได้ชนนะจ๊ะมื้อนี้ เลข 0 บ่ได้ชน แต่ว่าสิจับลงไว้ให้พี่น้อง มันจะไปเข้าอยู่นอยอื่นๆ เนาะ อยู่นอยกาชาด หรือว่านอยเฉพาะกิจนี่ล่ะ ถ้าสังเกตเบิ่งพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มาเข้าในสามนอยเนาะ มาเข้าแต่ 94 49 56 75 ลุ้นต่อของวันที่ อันนี้พี่น้อง มื้อนี้เฮาต้องเอาอยู่จุดนี้มาวางไว้หม่องนี้ให้พี่น้องมาเนี่ย พี่น้องมีสูตรเป็นของตัวเอง เฮาเฮ็ดได้ตัวเดียวกันคือเก่า จุดปกติ ไปได้สามนอย หลัก 10 หลักหน่วย หลัก 10 ได้ 3 ได้ 0 0 บ่ได้ชนนะจ๊ะ ชอบส่วนตัว พอเลขออก 77 เนาะ ได้ 3 ได้ 0 ได้ 7 หลักหน่วยได้ 6 ได้ 8 ได้ 1 ว่าซั่น จับคู่ 36 38 06 08 06 08 01 แถม จะมาบ่ เลข 0 หลัก 10 วิ่งรูด วิ่งรูดที่ 3 กับ 6 4 ตัวหน้าบางทีออกแบบนี้ แบบนี้แล้วจะ 0 นี่ แม่มิลาชอบ 0 หลัก 10 เพราะว่าเลขออก 77 เนาะจ้ะเนาะ วิ่งรูดได้คือ 3 กับ 0 กับ 8 กับ 6 4 ตัวหน้าวิ่งรูดได้เด้อ แม่มิลาจับลงไว้ 3 กับ 6 เอาแคปหน้าจอตรงนี้ไปน้อยต่อน้อยพี่น้อง หลักสิบหลักหน่วยปกติจ้ะ ไปได้ทุกน้อย ไปแต่ปกติและ VIP ก็ได้ พิเศษปกติ VIP นี่แม่มิลาสามชน ตรงนี้ ได้ 3 ได้ 7 เป็นหลักสิบว่าซั่น หลักหน่วยได้ 3 4 5 3 4 5 จุดอยู่นี่กับจุดอยู่นี่ มันต้องมาละพี่น้อง มันบ่พลาดจักมื้อ แม่มิลาแค่ฝืนสูตร เอา 9 กับ 7 ไปวางไว้ มันก็ออกอยู่ 994 เนาะ <laughs> บอกแต่คำเก่าพี่น้อง เอ้า ปกติตัวบนได้ 3 ได้ 7 ได้ 8 เป็นหลักสิบ 3 7 8 เป็นหลักสิบ หลักหน่วยได้ 0 ได้ 1 ได้ 2 ว่าซั่น ลุ้นเบิ่งมันจะมาบ่พี่น้อง เอาเลขเบิ้ลจ้ะ ตาดีกันแนมแล้วพี่น้อง แม่มิลาก็บ่เห็น สายบ่ได้กัดฟ้าวโลดพี่น้อง แม่มิลายากเนาะจ้ะเนาะ 33 จ้ะ 33 จากจุดนี้ 33 จากปกติตรงนี้ บ่มี มีเท่าใดเอาลงให้เท่านั้น มีสอง มีตัวเดียวเด้อพี่น้อง เอา ไปน้อยต่อน้อยกะสิ นี่ล่ะพี่น้อง เอา ลายตาเนาะจ้ะเนาะ หลายหลายก็ได้ บ่มักเข้าก็บ่ซื้อล่ะ แต่ว่าหม่องนี้เด้อบัดนี้ มักเด้อบัดนี้ 374 บ่ จัดสามตัวพี่น้อง จุดนี้คันหลักสิบชนจังสีมักแฮงเด้ แม่มิลาจะมัก แต่ว่าซื้อบ่เป็นเด้อจ้ะเด้อ แม่มิลาซื้อบ่เป็น เอาประมาณนี้จ้ะ คลิปสิยาวอีก ฟังนั่นแล้วนั่นจบเนาะ เอาลาวสตาร์ลงให้แล้ว จะปล่อยฮานอยลงไปแล้วก็จะเอาลาวสามัคคีและลาวพัฒนาลงให้พี่น้องได้ชมเนาะจ้ะเนาะ ประมาณนี้จ้า เฮงปังๆ แล้วเจอกันในคลิปต่อไป สวัสดีจ้า รวยๆ จ้า